สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆของคุณครูโอทุกคนเลยนะคะ ในวันศุกร์นี้หน่วยการเรียนรู้ของหนูน้อยตาวิเศษนะคะ หัวข้อที่จะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือเรื่องของการป้องกันและลดการทิ้งขยะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำคล้องจองกันนะคะเด็กๆใครตั้งใจฟังแล้วพูดตามครูโอเลยนะคะ ฟังแล้วก็พูดออกเสียงดังฟังชัดเลยค่ะ เหม็นเหม็น ท้าเหม็นมาเลยค่ะ เหม็นเหม็น ขยะกลิ่นเหม็น เก็บเมื่อเห็น นี่เป็นของใคร หนูจ๋า วอนมาฝากไว้ เราเด็กไทยไม่ชอบขยะ ไม่ชอบขยะในที่นี้คือต้องทิ้งให้ถูกที่ถูกทางถูกถังขยะนะคะ ไม่ใช่ทานแล้วพอเป็นของที่เราไม่ใช้แล้วกลายเป็นสิ่งของที่เด็กๆไม่ชอบ ความหมายไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือไม่ชอบขยะที่ทิ้งไม่ถูกที่ เพราะฉะนั้นเราทานเสร็จแล้วเราต้องทิ้งให้ลงถังขยะนะคะ แล้วก็ถูกประเภท มีการกำจัดที่ถูกวิธีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาท่องอีกรอบนึงนะคะ เหม็นเหม็น เหม็นเหม็น ขยะกลิ่นเหม็น เก็บเมื่อเห็น นี่เป็นของใคร หนูจ๋าวอนมาฝากไว้ เราเด็กไทยไม่ชอบขยะ เด็กๆเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ มีอีกเพลงหนึ่ง ครูเคยร้องตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะคะ เขาจะร้องเพื่อให้เรารณรงค์การทิ้งขยะให้ลงถังค่ะ ตาวิเศษ ตาวิเศษ อะอะอย่าทิ้งขยะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ใครเคยได้ยินแล้วหรือเพิ่งได้ยินครั้งนี้ครั้งแรก ฟังแล้วต้องทำไมคะ ต้องเอาไปปฏิบัติด้วยนะคะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางนะคะเด็กๆ มา การป้องกันและลดการทิ้งขยะนะคะ ขยะเป็นของเหลือใช้ที่ไม่เป็นที่ต้องการนะคะ การป้องกันและการลดการทิ้งขยะเป็นวิธีที่มีความสำคัญในการจัดเก็บกับปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ มีทุกบ้านมีทุกพื้นที่เลย เพราะฉะนั้นเราทุกคนจึงต้องร่วมมือร่วมใจป้องกันและลดการทิ้งขยะค่ะ จะทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใส่ใจให้มาก
ใจมากขึ้นและทำได้ง่าย ๆ คือ 1. ลดการใช้งาน ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนการใช้ทิชชู่
ไปเล ย
ใช้ปิ่นโต
ไปเล
แทนการใช้โฟมและเลือกซื้อบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ย ฟัง
2. นำกลับมาใช้ซ้ำ การนำบรรจุภัณฑ์หรือถุงพลาสติกที่ใช้แล้ว แต่ยังใช้งานได้อยู่กลับมาใช้ซ้ำ 3. นำกลับมาใช้ใหม่ เป็นการนำของที่ใช้แล้วมาเพิ่มมูลค่า โดยนำสู่กระบวนการผลิตอีกครั้ง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถนำมาใช้งานหรือขายออกสู่ตลาดได้ เมื่อเราทราบวิธีการแยกประเภทของขยะแล้ว ก็ควรนำไปปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อโลกเพื่อเรา
ค่ะ โลก เพื่อโลกเพื่อเรานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้หนูน้อยตาวิเศษก็ได้จบลงแล้วนะคะโออยากให้เด็กๆรู้จักการทิ้งขยะให้ถูกวิธีนะคะ ในหน่วย จะต้องจบลงกันเพียงแค่นี้นะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะได้มาเรียนกันในแบบออนไลน์แล้วนะคะครูโอก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักของคุณครูโอทุกคนเลยที่เข้ามาเรียนและมาเป็นกำลังใจให้ครูโอนะคะ จนถึงหน่วยสุดท้ายของการเรียนรู้เลยนะคะโอต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเด็กๆปีหน้าก็จะขึ้นเป็นพี่อนุบาล หวังว่าเราคงจะได้เจอกันที่โรงเรียนกันแล้วนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย